วินวินทำอะไรอ่ะอย่านะพ่อตีนะ
มีอะไรคะคุณ
คุณก็ดูลูกสิเทแป้งเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
คุณก็พูดดีๆกับลูกก็ได้นี่คะ ดูสิลูกตกใจหมดแล้ว
ลูกดื้อขนาดเนี้ยพูดดีๆไม่ได้หรอกมันเป็นเพราะคุณที่ตามใจลูกพอผมต่อว่าลูกนิดหน่อยคุณก็เข้าข้างลูกที่ลูกต้องดื้อแบบนี้มันก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละ
เอ๊ะ คุณนี่ยังไงกัน ชอบต่อว่าฉัน ชอบต่อว่าวินวิน คิวปิดล่ะ เล่นเกมอยู่ในห้อง ทำไมคุณไม่ต่อว่าเขาบ้าง
วินวินเขาเป็นลูกแท้ๆของผม ผมจะต่อว่าเขาจะสอนเขายังไงก็ได้แต่คิวปิด
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว คิวปิดไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณ คุณก็เลยไม่สนใจใช่ไหมคะ
ผมไม่ใช่ไม่สนใจเขาแต่ผมต้องใส่ใจเขาให้มากกว่าลูกแท้ๆของผมซะอีกแล้วตั้งแต่ที่ผมเจอพวกคุณสองคนแม่ลูกจนถึงตอนเนี้ยผมก็ดูแลคุณกับเขามาดีตลอดผมก็รักเขาไม่ต่างจากลูกแท้ๆของผมเลยนะครับ
คุณก็แค่บอกรักเขา แต่คุณไม่เคยอบรมสั่งสอนเขา นั่นมันก็แสดงว่าคุณไม่เคยห่วงว่าเขาจะโตมาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
กิฟ คุณฟังผมพูดให้จบก่อนได้ไหมน้องคิวปิดเขาจะอายุ12ปีแล้วนะครับกำลังจะวัยรุ่นช่วงนี้เราต้องใส่ใจเขาให้มากที่สุดเพราะเขาอ่อนไหวง่ายและถูกชักจูงได้ง่ายเราควรให้ความใกล้ชิดกับเขาเป็นเพื่อนกับเขาและรับฟังเขาบ้างมีอะไรเราก็คุยกับเขาด้วยเหตุผลเราจะมาต่อว่าลูกเหมือนเด็กๆไม่ได้แล้วนะครับ
มันก็จริงค่ะ
กิฟ คุณเคยสังเกตเห็นไหมครับ เวลาที่ผมอยู่กับเขาอ่ะผมไม่เคยเล่นโทรศัพท์เลย ผมจะคุยกับเขาผมจะใส่ใจทุกคำพูดของเขาเพราะผมอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรเขาอยากได้อะไรนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงเราต้องห้ามทำให้เขากลัวเขาถึงจะไว้ใจเรา ถ้ามีเรื่องอะไรเขาจะได้กล้าพูดปรึกษาเราได้
ฉันว่าแล้วว่าทำไมช่วงนี้คุณกับเขาถึงสนิทกันขนาดนี้
วินวินเขาไม่เหมือนกับคิวปิดหรอกนะครับ ตอนนี้เขากำลังได้3 ขวบอยู่เลย กำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้ช่วงนี้แหละครับที่เขาซนที่สุดเลย พูดก็ไม่ฟังตามใจก็ไม่ได้ผมก็เลยต้องต่อว่าให้เขาเกรงกลัวผมบ้าง
ค่ะ
ส่วนคิวปิด อยู่ในช่วงที่กำลังอยากรู้อยากลองกล้าทำกล้าเสี่ยงผมจะอ่อนกับเขาก็ไม่ได้จะแข่งกับเขาก็ไม่ได้ แล้วถ้าคุณยังไม่เข้าใจผมอีกผมก็อยู่ยากแล้วนะครับ
ไม่คะ ฉันขอโทษนะคะ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลูก ผมเป็นผู้นำครอบครัวผมรู้ว่าผมต้องทำยังไง ผมจะเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีให้ลูก กิฟ ต่อไปเราต้องเข้าใจกันให้มากๆนะครับมีอะไร เราก็ต้องคุยกันดีๆเราต้องไม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูกอีกลูกๆอายุยังน้อยๆอยู่เราจะให้เขามาเห็นว่าเราทะเลาะกันบ่อยๆไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเอาไปเป็นแบบอย่างมันจะไม่ดีกับเขาครับ
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แต่คุณต้องสัญญากับฉันได้ไหมคะ ว่าคุณจะเป็นสามีที่ดีแบบนี้ตลอดไป จะไม่รักลูกลำเอียง จะต้องรักลูกสองคนให้เท่าๆกันนะคะ
ครับ ผมสัญญาครับ วันเนี้ยผมหงุดหงิด ผมก็เลยต่อว่าลูกแรงไปหน่อย วินวินครับ พ่อขอโทษนะครับลูก